สวัสดีครับ ผมนายสาโรช จุ้ยเจริญ ปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปี จบการศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยศิลปากรทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์ และจบปริญญาโทในด้านเดียวกันจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ประเด็นที่สนใจก็คือประเด็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสูงวัย เนื่องจากสอดคล้องกับการทำงานในช่วงที่ผ่านมา ผมได้เป็นบัณฑิตอาสาสมัครของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วิทยาลัยพัฒนศาสตร์ ป่วยอึ้งภากร คือเป็นบัณฑิตอาสาสมัครรุ่นที่ ห้าสิบห้า ซึ่งหน้าที่ของบัณฑิตอาสาสมัครนั้นจะต้องเข้าไปอยู่ในชนบทห่างไกล จังหวัดลำปาง จะต้องเข้าไปใช้ชีวิตกินอยู่เหมือนกับชาวบ้าน และทำทุกอย่างเหมือนกับชาวบ้านทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมงานขนบธรรมเนียมประเพณีของท้องถิ่น ใช้ชีวิตประจำวันการทำเกษตรทำอาหาร กิจกรรมทุกอย่างในชุมชน นอกจากนั้นแล้วยังต้องมีกิจกรรมพัฒนาชุมชนหนึ่งชิ้นงาน ซึ่งเราก็ได้มองเห็นแล้วว่าชุมชนนี้เด็กและเยาวชนขาดการมีส่วนร่วมเป็นอย่างมาก เราจึงได้ดึงเอาศักยภาพของเด็กและเยาวชน รวมถึงศักยภาพของผู้สูงวัยมาระดมกำลังกันทำให้เกิดเป็นโครงการบัณฑิตคิดอาสา ซึ่งเราจะใช้ไอเดียของเด็กและเยาวชนเป็นตัวขับเคลื่อน โดยมีผู้สูงอายุเป็นผู้ร่วมนำภูมิปัญญาเอามาปรับใช้ร่วมกัน จนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนขึ้นมา น้ำเห็ดร้าทำไมถึงต้องเลือกว่าเป็นเห็ดนางฟ้า เพราะเห็ดนางฟ้านั้นในหมู่บ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเพาะเห็ดนางฟ้า จึงทำให้ผู้สูงอายุบ้านทุ่งบ่อแป้นจังหวัดลำปาง ได้กลับมามีชีวิตชีวา มีงานทำ มีกิจกรรมสร้างสรรค์ ไม่รู้สึกว่าตัวเองนั้นไร้ค่า และยังทำให้มีอาชีพมีรายได้